I'm walking alone, the streets are empty.
สวัสดียินดีต้อนรับกลับสู่ BA กาวันนี้ จะมารีวิว Toyota Tacoma 2026 กัน ตำนานขนาดกลางรุ่นนี้ครองตลาดมาหลายปีแล้ว และ Toyota ก็มีแผนใหญ่ที่จะทำให้มันเหนือกว่าคู่แข่ง ดังนั้นเตรียมใจไว้ให้ดีเพราะเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดกัน ภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรด เทคโนโลยีความปลอดภัย และแม้กระทั่งราคานี่คือรถกระบะที่ดีที่สุดสำหรับปี 2026 หรือไม่มาดูกัน กดปุ่มสมัครสมาชิกกดกริ่งแล้ว เริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียด เรามาพูดถึงเหตุผลที่ Tacoma มีความสำคัญกันก่อนดีกว่า เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ Toyota Tacoma เป็นราชาแห่งรถบรรทุกขนาดกลางเป็นรถที่ทุกคนต่างนึกถึงไม่ว่าจะเป็นนักรบสุดสัปดาห์ผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางแบบออฟโรด หรือผู้ที่ต้องการรถที่ขับขี่ไอดอลทุกวันย้อนกลับไปในปี 2024 Toyota ได้ออกแบบ Tacoma ใหม่ทั้งหมด โดยมีแพลตฟอร์มใหม่ เครื่องยนต์เทอร์โบ และภายในที่ล้ำสมัยสำหรับปี 2026 เราคาดว่าจะมีการปรับปรุงให้ดียิ่งงอขึ้นไปอีกลองนึกถึงเทคโนโลยีที่อัปเดต การปรับแต่งไฮบริด และความทนทานแบบคลาสสิกของ Toyota นี่คือรุ่น TRD Off-Road แต่เราจะพูดถึงรุ่นอื่นๆ เช่น SR TRD Sport TRD Pro และ Trailhunter ที่พร้อมสำหรับการเดินทางแบบออฟโรดแล้ว มีอะไรใหม่บ้างมาเริ่มจากภายนอกกันก่อน ความประทับใจแรกพบ Tacoma ปี 2026 ดูดีทีเดียว Toyota ยังคงความดุดันและเฉียบคม จากการออกแบบใหม่ในปี 2024 แต่เพิ่มการอัปเดตเล็กน้อยสำหรับปี 26 ลองดูส่วนหน้าของรถรุ่นนี้สีไฟหน้าเลดคมชัดขึ้น พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential แบบ Dynamic ที่บ่งบอกถึงความพรีเมียมได้อย่างลงตัวกระจังหน้า ใหญ่โตโดดเด่น และสะดุดตา โดยเฉพาะใน TRD Off Road ที่มีการตกแต่งสีดำฉันชอบวิธีที่ Toyota สร้างสมดุล ระหว่างความดุดัน และความหรูหราคุณมีชิ้นส่วน ที่ใช้งานได้เช่นแผ่นกันกระแทกขนาดใหญ่ และตะขอสำหรับลากจูงแต่ก็ยังดูทันสมัยพอที่จะดึงดูดความสนใจจากร้านกาแฟได้ ตอนนี้มาพูดถึงขนาดกันดีกว่า Tacoma ยังคงเป็นรถขนาดกลางที่สมบูรณ์แบบ ไม่เทอะทะเท่า Tundra ขนาดปกติแต่มีความสามารถมากมายมีความยาวประมาณ 212 นิ้วกว้าง 76 นิ้วและสูง โดยมีระยะห่างจากพื้นประมาณ 9.4 นิ้ว ในรุ่นนี้สำหรับปี 2026 เราจะได้เห็นตัวเลือกสีใหม่ๆ TRX คันนี้สวย สะดุดตาแต่คุณสามารถเลือกสีคลาสสิกอย่าง Magnetic Grey หรือสีดุดันอย่าง Solar Octane ใน TRD Pro ได้เช่นกันล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว พร้อมยางแบบ All Terrain เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่น Off Road แต่คุณสามารถอัปเกรดเป็นขนาด 18 นิ้วในรุ่นที่สูงกว่าได้ ด้านข้างมีท่าทางยกสูงที่บ่งบอกว่า ฉันพร้อมสำหรับทุกอย่าง บังโคลนมีขนาดใหญ่ขึ้นในปีนี้ทำให้ดูแข็งแกร่งขึ้น และลองดูสิ่งนี้สิ โตโยต้าเพิ่มบันไดข้างมาตรฐานในรุ่นอื่นๆ สำหรับปี 2026 ทำให้ขึ้นรถได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องทำท่ากายกำกระบะบรรทุก ยังมีความอเนกประสงค์ โดยมีตัวเลือกความยาว 5 ฟุต หรือ 6 ฟุต คุณมีเชือกผูกฝาท้ายที่ล็อกได้และแผ่นบุกระบะที่ใช้งานได้ ซึ่งแข็งแกร่งกว่ารองเท้าเดินป่าเก่าของฉัน นอกจากนี้ยังมีฝาปิดกระบะท้ายรถแบบเสริมสำหรับรุ่นปี 2026 ที่สามารถกันสภาพอากาศได้ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเก็บอุปกรณ์ของคุณให้ปลอดภัย สิ่งหนึ่งที่ฉันต้องพูดถึงคือระบบช่วยเปิดท้ายรถนั้นนุ่มนวลราวกับเนยไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณะ เท่านั้นแต่ยังได้รับการออกแบบมาเพื่อการทำงาน และการเล่นอีก ด้วยคุณสามารถบรรทุกของได้มากถึง 1,700 ปอนด์และยังมีปลั๊กไฟ 120 โวลต์ที่ด้านหลังสำหรับเครื่องมือของคุณหรือปาร์ตี้เปิดท้ายรถโดยรวมแล้วภายนอกนั้นยอดเยี่ยมมากใช้งานได้ 26 หรือไม่มาดูกัน กดปุ่มสมัครสมาชิกกดกริ่งแล้ว เริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียด เรามาพูดถึงเหตุผลที่ทาโคมามีความสำคัญกันก่อนดีกว่า เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ Toyota Tacoma เป็นราชาแห่งรถบรรทุกขนาดกลางเป็นรถที่ทุกคนต่างนึกถึงไม่ว่าจะเป็นนักรบสุดสัปดาห์ผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางแบบออฟโรด หรือผู้ที่ต้องการรถที่ขับขี่ไอดอลทุกวันย้อนกลับไปในปี 2024 Toyota ได้ออกแบบทาโคมาใหม่ทั้งหมด โดยมีแพลตฟอร์มใหม่ เครื่องยนต์เทอร์โบ และภายในที่ล้ำสมัย สำหรับปี 2026 เราคาดว่าจะมีการปรับปรุงให้ดียิ่งงอขึ้นไปอีกลองนึกถึงเทคโนโลยีที่อัปเดต การปรับแต่งไฮบริด และความทนทานแบบคลาสสิกของโตโยต้านี่คือรุ่น TRD Off-Road แต่เราจะพูดถึงรุ่นอื่นๆ เช่น SR TRD Sport TRD Pro และ Trailhunter ที่พร้อมสำหรับการเดินทางแบบออฟโรดแล้ว มีอะไรใหม่บ้างมาเริ่มจากภายนอกกันก่อน ความประทับใจแรกพบทาโคมาปี 2026 ดูดีทีเดียว โตโยต้ายังคงความดุดันและเฉียบคม จากการออกแบบใหม่ในปี 2024 แต่เพิ่มการอัปเดตเล็กน้อยสำหรับปี 26 ลองดูส่วนหน้าของรถรุ่นนี้สีไฟหน้าเลดคมชัดขึ้น พร้อมไฟเลี้ยวแบบ sequential แบบ dynamic ที่บ่งบอกถึงความพรีเมียมได้อย่างลงตัวกระจังหน้า ใหญ่โตโดดเด่น และสะดุดตา โดยเฉพาะใน TRD Off Road ที่มีการตกแต่งสีดำฉันชอบวิธีที่โตโยต้าสร้างสมดุล ระหว่างความดุดัน และความหรูหราคุณมีชิ้นส่วน